จอนกลับมาที่งาน Mobile World Congress หน่อยพี่การเท่าทันของคนไทยนะั้นสำคัญอย่างยิ่งไปงานนี้ท่านได้อะไรมาบ้างครับพุ่งตรงไปที่ 5G ก่อนเลยกระโดดไปเลยเพราะอะไรเพราะว่าในขณะน,นี้การบรหิหารขึ้นความถี่ของโลกเ,เปลี่ยนแปลงอย่างมหาศาลจนพรบองค์กรจัดสรรขึ้นความถี่ปี2553ซึ่งได้เขียนเอาไว้ว่าการประมูลขึ้นความถี่เป็นการจัดสรรด้วยวิธีเดียวจอจะมาใช้วิธี Beauty Contest เช่น อโอเปเรเตอร์รายใดเสนอให้บริการที่ดีกว่าก็ให้โอเปเรเตอร์รายนั้นทำไม่ได้ต้องประมูลเท่านั้นการที่ กฎหมายหรือนักกฎหมายหรือนักเศรษฐศาสตร์ที่เข้าใจผิดในการร่างกฎหมายหรือการทํากฎหมายฉบับไม่ว่าใดๆก็ตามโดยเฉพาะองค์กรจัดสรรขึ้นความถี่ปีส5 5 3ัิเป็นพรบรซึ่งจะต้องระมัดระวังมากเพราะในอนาคตการประมูลขึ้นจะไม่เกิดขึ้นแล้วเพราะอะไรครับยกตัวอย่างเช่นเทคโนโลยี5 g ใช้ความถี่ในระดับ1 0กิกะเฮิรตซ์ขึ้นไปและใช้ขึ้นความถี่ที่มีกำลังส่งต่ำมากจนไม่รบกวนกันเมื่อไม่รบกวนกัน เมื่อเป็นความถี่สูงมากทรัพยากรมันจะใช้ซ้ํากันเพราะเนื่องจากมันไม่กวนกันเมื่อใช้ซ้ํากันได้ตลอดเวลาไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแย่งกันไม่รู้ประมูลทําไมเพราะฉะนั้นการใช้ขึ้นความถี่จะเป็นการแชร์กันใช้ร่วมกันในอนาคตแล้วนั่นหมายความว่ากฎหมายฉบับนี้จะมีปัญหาและอุปสรรคในการจัดสรรขึ้นความถี่เป็นอย่างยิ่งเพราะเนื่องจากผู้เขียนกฎหมายไม่เข้าใจในกิจการโทรคมนาคมที่มีการพัฒนาอย่างรวดเร็ว จนจินตนาการไม่ออกนี่เป็นสิ่งที่สําคัญมากที่เราจะต้องทําความเข้าใจสืบเนื่องจากว่าช่วงที่งานเปิดตัวของงาน Mobile World Congress Mark Zuckerberg ได้ออกมาให้วิสัยทัศน์อยู่อย่างหนึ่งเขามองว่าในอนาคตนั้นเนี่ยบริการหลายๆบริการนั้นเนี่ยจะเป็นบริการที่ฟรีเพราะมันไม่เกิดการแข่งขันขึ้นใช่แล้ว5 g ในอนาคตที่พี่ไปดูสอดคล้องกันยกตัวอย่างเช่นมีเสาส่งสัญญาณอยู่ต้นหนึ่งยิงขึ้นมาที่จอครับ จอถือโทรศัพท์เครื่องของจอกลับกลายเป็นเซลไซส์ให้พี่ได้ด้วย,ยแล้วทานเฟอร์ข้อมูลจากพี่ส่งให้เสาต้นนั้นแชร์แชร์กันแล้วเสาต้นนั้นจะน้อยลงเพราะว่ามีคนเดินอยู่เต็มไปหมดแชร์ข้อมูลส่งข้อมูล forward ข้อมูลแล้วส่งไปที่ปลายทางได้ความหมายก็คือเราจะมีเซลไซส์เคลื่อนที่ได้บ้างอยู่ตามบ้านบ้างอยู่ตามร้านกาแฟบ้างอยรถคันนึ่งอยู่ในรถ คันหนึ่งที่วิ่งอ,อยู่ยมันก็จะฟอร์เวิร์ดหรือมันจะส่งต่อเพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าในอนาคตคลื่นความถี่นั้นสามารถแชร์กันได้ร่วมกันได้หมดแล้วเซลล์ไซส์เล็กๆก็จะติดเต็มไปหมดเหมือนกล้องเหมือนกล้องเนี่ยฮะกล้อง c c t วติดเต็มไปหมดก็สามารถที่จะทําให้เป็นเซลล์ไซส์ได้เซลล์ไซส์มีแค่นี้เองครับขนาดในอนาคตเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดไม่มีคมจะเป็นที่โอเปอเรเตอร์จะต้องมานั่งตั้งเสาอีกต่อไปถามว่าใครลงทุนล่ะ ก็ทุกคนช่วยกันลงทุนดังนั้นเองก็เกิดการแชร์ใช้กันก็สชมองว่า connected city connected life ของคนกรุงเทพจะเกิดขึ้นเองและคนในประเทศจะเกิดขึ้นเองตดยอัตโนมัตินั่นก็คือกระบวนการมันจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ จากการที่เทคโนโลยีมันเล็กลงถูกลงใช้ง่ายขึ้นดังนั้นเองการเขียนกฎหมายฉบับนี้ล็อกเอาไวก้กสทชเนี่ยขณะนี้ก็กําลังเสนอให้มีการแก้ไขกฎหมายมฉบับนี้ด้วยเพื่อที่จะรองรับในการเปลีป่ยนแปลงเทคโนโลยีในอนาคตถามว่า 5G เมื่อไหร่จะมาเขาคาดว่าจะมีการ implement จริงๆอย่างจริงจังในปี2020ซึ่งเป็น ปีที่เราคุยกันว่าเป็นดิจิทัลไทยแลนด์เป็นดิจิทัลเป็นด REAM ของดิจิทัลของโลกและประเทศของไทยจะมีการวิ่งเข้าสู่จุดที่เรียกว่าเป็นการเสรีโดยที่ผู้ใช้เปิดเสรีเองและหลายคนเขาบอกว่าเป็นภาษาเขาเรียกว่าเทรดเป็นการขู่วงการโทรคมโดยรวมเพราะ operator นั้น business model แล้ได้ของเขาจะต้องเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่มาร์ทกำลังบอกเราว่าเวลานี้เนี่ยแทนที่เราจะตั้งคําถามให้เกิดปัญหา ในยุคสมัยนี้ 3G ไป 4G ประมูลจะเป็นยังไงปุ๊บเนี่ยเราต้องมองไปให้ถึงว่า20 20, 20ที่เราจะเป็นดิจิทัลคือ5 6ปีเองนะใช่เร็วนะเร็วมาก <c oughs> เพราะนั้นเราต้องมองให้ออกว่าในที่สุดแล้วคำถามอย่างเช่นว่าผู้บริโภคจ่ายแพงไปหรือเปล่าปุ๊บเนี่ยไม่ใช่ประเด็นที่สำคัญเท <c oughs> ่ากับเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงของการจ่ายค่าบริการก็ <c oughs> จะต้องอัดับและเปลี่ยนไปด้วยถูกต้องถามจริงๆฮะที่มาที่มคิดว่าโอกาส ที่เราจะไปถึงตรงนั้นที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอัตโนมัติที่คนไทยจะร่วมกันเป็นเซลล์ไซต์ท่านมองว่าอุปสรรคในบ้านเราเนี่ยยังมีคงมีแน่นอนแหละแต่หลักๆคือเรื่องกฎหมายหลักๆคือเรื่องกฎหมายอันนี้เป็นสิ่งที่กรทชจะต้องอพยายามที่จะต้องพูดคุย กับฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัติเพื่อที่จะทำความเข้าใจในการเปลี่ยนแปลงของโลกด้วยครับผมขอให้การพูดคุยนั้นสาเร็จนะพี่มาร์คเพราะว่าเราอย่างที่ผมทราบมาอย่างมาร์คซูเปอร์เบิร์กเองถึงแม้ว่าคือวิสัยทัศน์คือวิธีคิดเขไปขัดแย้งกับหลายๆรัฐบาลนะครับทั่วโลกเลยก็ว่าได้และวิธีที่เขาใช้ก็คือเขาใช้โลกโลกของโลกไซเบอร์ดนบังคับรัฐบาลโดยทางอ้อม ซึ่งส่งผลกระทบอยู่กับหลายๆรูปแบบไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยหรือประเทศอื่นๆที่เรารู้แต่หากหน่วยงานอย่างกาสทชมีความเข้าใจว่าจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงและเล็งการไกลเล็งผลเลือดในระยะยาวเนี่ยขอให้การเปลี่ยนแปลงนั้นเกิดขึ้นในลักษณะที่ว่าไม่ต้องบังคับกันไม่ต้องไปใช้คําว่าปฏิรูปอย่างที่ไม่อมอยอมกันเพราะว่ามันจะเป็นไปตามธรรมชาติของมันเองโอเคครับผม เพราะฉะนั้นผมเรียกว่า 5G กำลังจะเกิดขึ้นตามธรรมชาติเป็นคำพูดพี่มาร์ทผมจะติดตามตอบยันเอยขอบคุณพี่มาร์ทมากครับขอบคุณครับ,รบสวัสดีครับ